สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงของรางวัลนะครับที่มอบให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน Asian Championship ทั้งหมดนะครับผมว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันดีไหมหน้าตามันเป็นยังไงเวลาเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับ โดยจะมีไอเทมพิเศษตรงนี้อยู่ประมาณ 5 ชิ้นนะครับ ที่ทั้ง 32 กิลจะได้รับนะครับ ก็จะมีตัวสัตว์ขี่นะครับ ที่เป็นพาราชูทนะครับ มีปีกนะครับ มีหมวก มีปาก แล้วก็ส่วนหน้านั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็น 5 ชิ้นที่มันเป็นของพิเศษละกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ มาดูที่สัตว์ขี่ก่อน อันนี้จะเป็นสัตว์ขี่พาราชูทนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการบวก P attack กับ M attack เนี่ยอย่างละ 1.5 ครับแล้วก็มีการบวกค่าวิทย์ไป 2 ครับแล้วก็กันเผ่าสัตว์อีก 3% ครับ ซึ่งตัว stat ของสัตว์ขี่ของไอตัว Asian ครับเนี่ยก็ดูเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากก็คือเอาไปใส่เฉยๆ มันก็น่าจะลอยได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอันนี้วิ่งก็ 140 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าความโหดนะครับมันอยู่ที่นี่ฮะ มันเป็นแฟชั่นนะครับที่ ครบทั้ง 4 ส่วนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนปีกก่อนเลยนะครับ ส่วนปีกนะครับตัวนี้เขาจะบวก P def 16 นะครับ M def 10 นะครับ P damage กับ M damage อย่างละ 4% ครับ แล้วก็จะบวก PVP damage bonus นะครับ 150 ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังได้เรื่องของการกันคนนะครับเข้าไปอีก 2% นั่นเองนะ อันนี้ก็คือตัวปีกนะครับสำหรับคนที่อยู่ใน 32 กิลที่อยู่ใน Asian คัพนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนปากนั่นเองครับ ส่วนปากตัวนี้นะฮะที่เป็นรูปโปริงถือดาบกับโล่อันนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะบวก P def กับ M def นะครับ2แถวแรกนะครับ P attack กับ M attack เหมือนเดิมครับอย่างละ 4.5 ครับแต่ว่า PVP เนี่ยจะเป็น PVP damage reduction นะครับ150 ครับแล้วก็กันคนอีก 2% นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนปากนั่นเองนะครับต่อมาส่วนหน้านะครับส่วนหน้าเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าแอนิเมชันมันบั๊กอยู่หรือเปล่านะที่มันจะเป็นตาไฟแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรอยที่แก้มแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะบวก P def M def นะครับแล้วก็ตัวของ P damage กับ M damage อย่างละ 4% ครับแล้วก็ PVP damage bonus อีก 100 นั่นเองนะครับแล้วก็กันคนอีก 2% ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนหมวกสีทองตัวนี้เลยนะครับเลื่อนลงมาปั๊บนี่ฮะอันนี้จะเป็นหมวกแบบนี้นะครับหมวกตัวนี้นะครับก็จะบวกในเรื่องของ P def M def เหมือนเดิมครับแล้วก็ P damage กับ M damage ถึง 5% เลยนะครับแล้วก็ PVP Damage Reduction อีก 100 ครับ แล้วก็กันคนอีก 2%นะครับ ก็จะเห็นว่าแฟชั่นทั้ง 4 ส่วนเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันหมดเนาะอาจจะมีการปรับ P Attack เป็น P Damage อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ PP Reduct เป็น PP Damage อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะมีพวกค่า PVP ทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็จะมีค่ากันคนทุกส่วนเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่าก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้4ชิ้นเนี้ยก็คือจะได้เฉพาะคนที่เข้าแข่งขัน Asian Championship นะ จากตอนแรกที่ได้แค่ที่1นะครับได้แค่ที่ 1 แบบครบเซตอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็น 32 กิลนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ของที่เป็นของ champion นั่นเองนะครับ หรือว่าของผู้เข้าแข่งขัน Asian Championship นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับของเหล่านี้นะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยมันโหดหรือเปล่า หรือว่าก็เฉยๆ หรือว่ามันสวยมันชอบหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝากเพื่อนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ